รู้ลึกเรื่องหนังกับอจตอาจารย์โต้งนะครับคอนเทนต์สำหรับคนรักหนังจะได้ดูหนังกันได้สนุกขึ้นนะครับอย่าลืมครับกดติดตาม Subscribe แล้วก็ตั้งกระดิ่งกันด้วยเผื่อ episode ใหม่ๆตอนใหม่ๆมาจะได้ติดตามกันนะครับวันนี้ขอเริ่มที่ episode แรกความสัมพันธ์ของผู้สร้าง ภาพยนตร์ และผู้ชมแล้วก็ยังมีตัวอย่างของหนังมาให้ดูกันด้วยนะครับ ภาพยนตร์ถ้าจะว่ากันไปนะครับก็ถือว่าเป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะความสัมพันธ์นะครับก็เกิดขึ้นเรียกว่าเป็นสเปกตรัมนะเป็นความสัมพันธ์ที่มันกระทบชิ่งนะไปมาหากันได้ นะครับแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแนบแน่นนะสำหรับแฟนพันธุ์แท้ตะกี้อาจารย์โต้งเกริ่นนะครับบอกว่าเฮ้ยภาพยนตร์ถ้าจะว่ากันไปมันก็คือศิลปะแขนงหนึ่งเพราะฉะนั้นในงานศิลปะเนี่ยแน่นอนครับ ไอตัวสเปกตรัมของมันเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วย subject subject คือตัวชิ้นงาน ถ้าเป็นงานศิลปะก็คือไม่ว่าจะเป็นภาพวาดประติมากรรมอะไรทั้งหลายทั้งปวงอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้ชมไง observer นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานเลยของงานศิลปะแต่ถ้าเราจะมาเจาะสเปกตรัมให้มันเห็นความสัมพันธ์โยงใยกันอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็ต้องประกอบไปด้วยสามสเปกตรัมด้วยกันเออสามสเปกตรัมนี่คืออะไรมาดูกันนะครับ อาจารย์โต้งก็จำลองมาให้เห็นนะครับเป็นพีระมิดเลยเออจะได้เห็นความสัมพันธ์สามเส้ากันนะครับตั้งแต่ the artist นะตัวศิลปินใช่ไหมฮะวาดรูปใช่ไหมรูปก็เป็นชิ้นงานออกมามีคนเข้ามาดูมาวิพากษ์วิจารณ์ก็จะเป็น observer หรือ audience นะครับถ้าจะมาถึงภาพยนตร์นะครับ artist ในที่นี้เนี่ยอาจารย์โต้งอยากจะตีความว่าเป็นผู้กำกับหนังก็แล้วกันนะ นะเป็นผู้กำกับ ผู้กำกับกำกับหนังมาสักเรื่องนึงแน่ชิ้นงานหนังก็คือ the work นะครับ คนที่ไปดูในโรงหรือว่าดูทางสตรีมมิ่ง หน้าจอก็เป็น observer เป็นผู้สังเกตการณ์หรือเป็น audience เป็นผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวใจสำคัญที่สุดนะที่เราจะดูหนังให้สนุกต้องมาดูตรงนี้ผู้กำกับ ผู้กำกับสร้างหนังขึ้นมาสักเรื่องนึงเนี่ยมันต้องมีเหตุผล นะครับ สร้างขึ้นมาทำไม นะอาจจะสะท้อนปัญหาสะท้อนความเป็นไปของสังคมความเท่าเทียมกันเรื่องของสีผิวเรื่องของความอยุติธรรมหรือเอามันเข้าว่าเป็นหนังแบบทำเงินบล็อกบัสเตอร์อันนี้ไม่ว่ากันแต่ต้องมีเหตุผลก่อนว่าสร้างทำไม อันที่สองสร้างขึ้นมาอย่างไร ในแง่ของ production สร้างขึ้นมาอย่างไร นะ behind the scene อย่างเจมส์คาเมรอนสร้างอวตารขึ้นมาสร้างขึ้นมาอย่างไรนะต้องมี motion capture มี ซี จี ไอ มีกล้อง IMAX ทำเป็นสามมิตินี่แหละครับเราก็จะสนุกใช่ไหมเวลาเราดูหนังนี่โอ้โห behind the scene นะมาดูซิเขาสร้างยังไงอะไรยังไง คราวนี้พอสร้างเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็ต้องมีบริษัททั้งหลายเนี่ยกระจายหนังไปสู่ผู้บริโภค อันนี้เป็นภาคของ consumption ก็คือไปสู่ผู้ชมที่เราเรียกว่าเป็น observer เห็นไหมฮะ พอเห็นนะครับ ความสัมพันธ์กันระหว่างผู้กำกับ นะครับ ระหว่างตัวหนัง แล้วก็ระหว่างผู้ชม ผู้ชมพอดูเสร็จปุ๊บก็มีความรู้สึกไง กระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไรทั้งหลาย เฮ้ยมันเป็นยังไงหนังหลายเรื่องเลย ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ อย่างเช่นออปเพนไฮเมอร์ที่ดึงเอาคัมภีร์ของชาวฮินดู มาใช้ในฉาก love scene ฉากนูดนะก็โดนโจมตีนะบอกว่าถอนไปเลยหนังเรื่องนี้ต้องเซ็นเซอร์หรือว่าห้ามฉายเห็นไหมฮะมันเกิดสเปกตรัมขึ้นมาเยอะมากเลย ตะกี้อาจารย์โต้งบอกว่าถ้าจะดูให้สนุกเนี่ยลองมาดูซินะว่าสไตล์ของผู้กำกับเนี่ย The Artist เนี่ยเป็นยังไง เออ เราลองมาดูตัวอย่างกันครับ อาจารย์โต้งก็ขอยกตัวอย่างนะครับ ผลงานของ Martin Scorsese ยอดผู้กำกับวัย แปดสิบ ปีนะครับ โดดเด่นมากครับในการกำกับหนังโอหลากหลายแนว ที่โดดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นแนวแก๊งสเตอร์ แนวอาชญากรรมนะครับ ผลงานที่โดดเด่นในอดีตก็มีทั้ง Taxi Driver มี Raging Bull นะครับ อาจารย์โต้งขอยกตัวอย่างภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Goodfellas นะครับนำแสดงโดย เรย์ ลิออตตา รับบทเป็นเฮนรี่ ฮิลนะครับ
As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster.
เจ้าเฮนรี่ ฮิลนะครับเป็นเด็กหนุ่มที่หลงไหลแล้วก็เทิดทูนพวกแก๊งสเตอร์อย่างมากเลยนะครับ เขาบอกว่าตั้งแต่จำความได้เลยนะ อยากจะเข้าร่วมกับพวกแก๊งสเตอร์
Being a gangster was
เนี่ยโอ้โหอย่างมากเลย
better than being president of the United States.
เรียกว่านะถ้าให้เลือกเอาระหว่างเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกากับเข้าร่วมแก๊งสเตอร์เนี่ย
It meant being somebody in the neighborhood that was full of nobodies.
ขอทำงาน กับแก๊งสเตอร์ดีกว่านะครับ แกก็มีอีตาจิมมี่คอนเวย์ครับนำแสดงโดยโรเบิร์ตเดนิโรดาราคู่บุญของสกอร์เซซีเป็น mentor เป็นพี่เลี้ยงให้แก แล้วก็มีทอมมี่เดวิโตนำแสดงโดยโจเปชี่นะครับก็เป็นสมุนมาเฟียประเภทหัวร้อนนะใครทำอะไรไม่เข้าตาแล้วก็ยิงแม่มเลยอะไรประมาณนั้นนะครับสามคนก็เปลี่ยนเพื่อนซี้กันมาก ก็หนังชื่อ Goodfellas เนี่ยเพื่อนที่แสนดีนะครับสิ่งหนึ่งที่สกอร์เซซีทำหนังเนี่ยแล้วก็เป็นแนวเขามาตลอดนะครับสองสิ่งสำคัญเลยครับ อันแรกครับสกอร์เซซีบอกว่าให้ใช้รากวัฒนธรรมของตัวเอง เพราะว่าสกอร์เซซีเนี่ยเป็นอเมริกันอิตาเลียน ก็ใช้ชุมชนนะวัฒนธรรมชุมชนสังคมนะของชาวอิตาลีเนี่ยสอดแทรกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมในเรื่องของการกินนะครับวัฒนธรรมในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องอยู่กันเป็นพวกพ้องเนี่ยและที่สำคัญครับสกอร์เซซีชอบถ่ายทำหนังในนิวยอร์กนะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่เขาเติบโตขึ้นมานะครับในสิ่งที่สองที่สกอร์เซซีใช้อยู่ตลอดเลยก็คือตัวละครเนี่ยอย่างเช่นหนังเรื่องนี้เนี่ยตัวละครหลักก็คือเฮนรี่ฮิลเฮนรี่ฮิลเนี่ยพอเข้าร่วมแก๊งสเตอร์นะครับตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยไปเก็บเงินนะค่าของเถื่อนเก็บเงินค้ายานู่นนี่นั่นพอโตขึ้นมาก็โอ้โหเล่นใหญ่ครับทั้งค้ายาเสพติดทั้งติดยาเสพติดจนไม่รู้เรื่องเลยอะตำรวจไล่จับอะไรไล่จับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักการที่สองของสกอร์เซซีคือต้องผลักเอาตัวละครเนี่ยเข้าไปสู่มุมอับแบบจนตรอกสุดๆเลยนะครับนี่ละเป็นสไตล์ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ conflict ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในเค้าโครงเรื่องก็จะไปจนถึงจุดไคลแม็กซ์ก็คือตัวละครจะเอาตัวรอดอย่างไรหรือว่าจะจบลงอย่างไรกับชีวิตที่มันเข้าสู่มุมอับจริงๆเห็นไหมครับพอเราวิเคราะห์ถึง artist วิเคราะห์ถึงผู้กำกับเราก็จะเริ่มสนุกแล้วนะครับว่าแนวหนังเขาเป็นเช่นไรเขาสร้างหนังขึ้นมาเพื่ออะไรแล้วทำไมถึงสร้างมันขึ้นมาแล้วสร้างขึ้นมานั้น behind the scene มันเป็นเช่นไรครับ
Carries on an old tradition.
อ่าหวังว่าทุกคนนะครับจะเห็นความเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนของสเปกตรัมของการผลิตภาพยนตร์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้กำกับนะครับในส่วนของชิ้นงานแล้วในส่วนของผู้ชมสเปกตรัมมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างการวิพากษ์วิจารณ์เกิดข้อโต้เถียงพูดคุยกันเกิด dialogue นะครับคนก็ไปดูนะมีทั้งคนดูที่เป็น observer ที่เป็นคนดูอีกส่วนนึงก็จะเป็น observer ที่เป็นนักวิจารณ์เออลองมาดูซิอย่างเช่น One Piece ทำมาเป็นหนังคนแสดงฉายทาง Netflix เป็นยังไงบ้างเราเข้าไปที่เว็บไซต์ Rotten Tomato ใช่ไหมฮะเปอร์เซ็นต์ของคนดูว่ายังไงคนดูบอกโอ้โหสุดยอดเลยให้ไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ความน่าดูนักวิจารณ์บอกเออ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็พอละเห็นไหมหนังบางเรื่องทำเงินเป็นบล็อกบัสเตอร์คนดูชอบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นักวิจารณ์บอกห่วยแตกเอออย่างนี้ก็มีและยังไม่พอนะครับคนกำกับหนังก็สามารถที่จะปล่อยคลิปนะปล่อยความคิดเห็นของตัวเองออกมาหรือว่าทำเป็นหนังสือก็ได้หลายเรื่องเลยนะหลายเล่มเลยปรัชญาการทำหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนปรัชญาการทำหนังของสตีเวนสปิลเบิร์กเห็นไหมครับนี่คือสเปกตรัมของภาพยนตร์ครับมาพบกันใหม่ใน episode หน้าเจาะลึกเข้าไปอีกว่ากว่าจะสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นหนังเนี่ยมันต้องดึงเอาศิลปะศาสตร์ทางด้านไหนเข้ามาร่วมกันบ้างอย่าลืมนะครับกดติดตาม Subscribe แล้วก็ตั้งกระดิ่ง notification ด้วยเผื่อมีตอนใหม่ๆจะได้ดูกันอย่างทันควันรับรองดูหนังสนุกแน่นอนอจต.ขอบอก